นวดกบเหรอ่ะนวดกบเหรอ่ะ ไปไป
รักคู่นี้มาฮะ
เนี่ยจะมาถ่ายรายการเนี่ยแต่งตัวแค่เสื้อยืดกับลงกับกางเกง
บูลลี่เหรอ
ใส่เสื้อยืดมึงใส่เสื้อเชิ้ต
แต่งตัวไปตีกอล์ฟแต่งตัวไปเที่ยวแต่งตัวดีกว่านี้เลย
ไปเที่ยวไหน
เป็นเราเราไม่ยอมว่ะอาร์ต
ปกติไปเที่ยวคุณใส่เสื้อผ้าด้วยเหรอ
เนี่ยเขาไปเนี่ยเคโลมัสซาดอะเลิกไปแล้วนะส่งอาทิตย์ที่โรงเรียนด้วย
รู้ได้ไงว่าเขาไป
เราอย่ายอมดิเราอย่ายอมอาร์ตเราต้องใส่กลับ
เรารู้
มันไวมากวันนี้อย่าเบอร์อย่าเบอร์สู้สู้อย่าเบอร์อย่าเบอร์เฮ้ย
บอกไอ้เนี่ย
เคโลมัสซาดมันคือมัสซาดประเภทไหน
นวดกบเหรอ่ะนวดกบเหรอ่ะ
จับมันกลับมา จับมันกลับมาจับไว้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  จับไว้ จับไว้
เคโลเหรอ
เคโลเคโลประสาท คุณผู้ชมเป้าแตกเป้าแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนบาปมันอย่างนี้เหรอวะ ใช่เหรอขาดเหรอ กลายเป็นลูก กลายเป็นลูก ไอ้เหี้ยเบรก
ปัน
ปัน
ปันพี่พี่มีเทปแล็กซีนเอาเทปแล็กซีนแปะก่อนเลย
ดีนะเพื่อนไม่ฝีมือเนี่ย
อ้าววันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วหาแค่นี้พอจบ
แล้ว
อ้าวมาแข่งเกมคุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ครับว่ากรรมนั้นมีจริงกรรมนั้นมีจริงนะฮะ เคโลมาศาสตร์ทำพิษไปแล้วนะฮะพร้อม สองคนนี้คือใครรู้แล้วกดครับพร้อมแล้วเริ่ม กดแล้วครับปั้นจันกดก่อนครับ
กดเลย
บอยปกรณ์กับเจนนี่ปาหนัน
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
บอยปกรณ์เจนนี่ปาหนันกรรมการว่าไง ถูกต้อง
ขาดอีกแล้ว
ได้ไปหนึ่งคะแนนนี่ฮะคุณบอยปกรณ์กับคุณเจนนี่ปาหนันนั่นเองหนึ่งคะแนน นำไปแล้วอ้าวไอ้มันไปเลยเหรอ
ไปแล้วเปลี่ยนเกม
อ๋อมันเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปเลยโอเคคู่ต่อไปของเราเลยครับคุณเผือคุณอเล็กครับเชิญ สองคนนี้คือใครพร้อมรู้แล้วกด มา
เฮ้ย
กดแล้วครับ
ดูเลยเหรอ
คุณอเล็ก ใครกับใครครับ
โอ้โห
พี่อาร์ตครับ
เฮ้ย
พี่อาร์ตกับ พี่
หมดเวลา
นุ่นวรนุช
เฮ้ยอาร์มช่วยดิอาร์มช่วยดิ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ไม่ใช่ครับอ่ะคุณเผือกคุณมีสิทธิ์ตอบครับใครกับใครครับ
ดีเจอาร์ตกับเบลล่า
เบลล่าอะไรฮะ
ใช่
รานี
ไม่ใจหมดกรรมการดีเจอาร์ตกับเบลล่ารานีใช่ป่ะครับ ได้คะแนนไป เฉลยออกมาให้ดูครับเฉลยออกมาให้ดูครับนี่ฮะคุณอาร์ตกับคุณเบลล่า
ตอนนี้ทีมผมแบบว่าต่อให้ก่อนเล่นสามคนพอ
สามคนพอ
ไอ้ปั้นไอ้เคโลมันนวดยังไงนะ
มันท่ายังไงนะ
ได้อีกแล้วมาเลย คู่ต่อไปครับคุณป๋อมแป๋มคุณบอยครับเชิญ
เจนนี่ปาหนันค่ะ
ยังไม่มา
ซ้อมซ้อม
สองคนนี้คือใครพร้อมแล้วมาครับ กดแล้วครับป๋อมแป๋มกดก่อน
อันนี้ดีอันนี้ดี
เร็วเร็วเร็ว
มาริโอกับเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
มาริโอกับเจนนิเฟอร์คิมกรรมการใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า ถ้าชนะเลิกกันไปเลย
โอ้ ได้คะแนนแล้วอีกหนึ่งคะแนน
ทำไมพี่คิมต้องไปปอยเป็ดด้วย
อะไรนะอะไรนะ
ไปร้องเพลง
เฉลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ยากมากนะครับจะเห็นเขาของทั้งสองท่านชัดเจนมากนะครับเอาไปหนึ่งคะแนน หัวหน้าทีมปะทะกันครับคุณเกรซครับคุณแพทครับเชิญ
ปะทะกันสิ
ลองปะทะ
กัน
ปะทะกันปะทะกันดิ
ปะทะแบบวัยรุ่นแพ้แพ้เขาปะทะกันอย่างนี้
ปะทะไงวัยรุ่นปะทะไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปะทะกันหน่อยดิวะเฮ้ยปะทะกันหน่อยดิวะเฮ้ย
รักษาภาพให้นะ
กับกับคุณไง
รักษาภาพให้รักษาภาพให้
เอ้ย
เดี๋ยวคุณปะทะเองให้
พร้อมนะครับคุณทั้งสองคุณหัวหน้าทีมแล้วนะสองคนนี้คือใครรู้แล้วกดมา กดแล้วครับคุณแพทย์กดก่อนครับ
รู้เหรอกดไปนะ
ไม่รู้ กดไปก่อน อุ้ยไม่รู้
รู้แล้ว
เลยอะ
รู้
ให้แกตอบเลยไม่รู้ แต่กดไปก่อน
ไม่ลองพยายาม
เออแม่ลองเดาแม่ลองเดากัน
หมดเวลาแพท
ให้เกตอบเลย
เกรซสองคนใคร
น้องไบร์ทกับ ลีเดียครับ
ตอบมาแล้วสองคนกรรมการว่าไงใช้เปล่า ถูกด้วย เฉลยออกมาดังนี้ครับสองคนนี้ นี่ ไบรท์กับลิเดียถูกต้องชัดเจน
ไบวินไบวิน
คะแนนกลายเป็นว่าเสมอกัน สองสอง แล้วนะ จากนี้ไปหัวหน้าทีมจะเล่นเองหรือจะส่งลูกน้องที่เรียกว่าเป็นตัวจี๊ดตัวเก่งของทีมออกมาปะทะกันได้เลยครับ
พี่เผือก
พี่เผือกคันนี้เลือกพี่เผือกแล้วพี่เผือกเจอใครครับคุณเกรซครับ
แก้ตัวไหมเรา
ได้ดิวะ
ปกรณ์ครับผม
มาเลยครับคุณบอยปกรณ์
แพ้สองรอบมันอายเขาเหมือนกันนะนวด
สองคนนี้คือใครพร้อมแล้ว มา กดแล้วครับคุณบอยกดก่อน
ดีเจพุทธกับน้องใบเฟิร์น
เอ้ยบอยเก่ง
ใบเฟิร์นอะไร
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นอัญชิสา
เฮ้ย
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแหมอันนี้มีเวลาเล่นมุกด้วย ดีเจพุทธกับใบเฟิร์น
พูดอะไรพูดพูดอะไรพูดพูดอะไร
พุทธหัวจุ๋ยพุทธหัวจุ๋ยเอ้า
ชื่อจริงก็เหรอชื่อจริงก็เหรอ
กับ
ก็ชื่อเปล่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์
อาจารย์เลยเหรอ
ถูกต้องได้ไปหนึ่งคะแนนเฉลยออกมา อันนี้เห็นชัดเจนครับอันนี้ไม่ยากมากนะครับเฉลยออกมานะครับดีเจพุทธกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเอง
เยี่ยม
ตัวจี๊ดตัวต่อไปครับ
ยายยายด้วยยายดีกว่าย
ายดีกว่าอายาย
ยาย
ยายป๋อมแปมมา
ยาย
ยายป๋อมแปมฝั่งนี้ห้ามส่งซ้ำเอาใครครับเกรซครับ
เล็กเล็กเล็ก
อเล็กครับมาแล้ว
เกณฑ์ไม่เลือกเราทีอะ
ปันปันปันนั่งเฉยๆบ้างเดี๋ยว
กระโดดใหญ่เลย
เป้าขาดเนี่ย
พร้อมมา
เอาเล็ก
คุณป๋อมแปมก่อนครับ
ค่ะ จิ๊บแล้วค่ะจิ๊บแล้วค่ะป๋อนัทพี่ป๋อค่ะ
พี่ป๋อ
กับใครอ่ะ
กับต้นหอมค่ะ
เออ
ใช่ว่าเออว่าใช่หรอ
ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์
จริงหรอ
ตอบว่าคุณป๋อณัฐวุฒิกับดีเจต้นหอมนะ
อ๋อใช่
ใช้เปล่ากรรมการ
เราเก่งไหมเราเก่งไหมเก่งนะ
เล็งจะเข้าเหรอ
เล็งมานานแล้ว
เฉลยออกมานะครับนี่เฉลยออกมาเลยนะครับคุณป๋อณัฐวุฒิและดีเจต้นหอมถูกต้อง